สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะคะของ TikTok ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ค่ะ เค เอ็ม เอ็ม ค่ะ ขีด ที เอช นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ ให้เราคลิกไปตรงนี้ได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามค่ะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะ มาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะ ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลย ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ พอเข้ามาเจอกับหน้านี้นะคะ เราต้องเลือกที่หมวดหมู่ก่อนนะคะ หมวดหมู่เราเลือกเป็น TikTok เราก็เลือกเป็นบริการ TikTok นะคะ แล้วก็บริการค่ะ เราจะเลือกรหัส ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ เพิ่มยอดวิวนะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้รายละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ นี่นะคะ เราจะปั๊มของน้องนะคะ คลิปนี้นะคะ มียอดวิวที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราทำการคัดลอกเลยค่ะ พอคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะเพิ่ม หนึ่งพัน วิวนะคะ ค่าบริการเพียง สาม บาทนะคะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็น ชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรวจช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะ สามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะนี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยอดวิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ แล้วก็ได้แถมด้วยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ